สวัสดีครับวันนี้ผมนกรถไถมือสอง วันนี้มีKUBOTA L280 มานำเสนออีกคันหนึ่งฮะ เป็นรถเก่าบ้านสภาพสวยสวยมากเลยมีด้านหน้าด้วย มาเดี๋ยวพาไปชมกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นKUBOTA L280 ครับ28แรงเครื่องยนต์3สูบ แต่คันนี้มีใบมีดแถมฮะเป็นรถเพลาเดียวสวยมากเลย มีใบมีดด้วยดูใบมีดนะดูรอยใบมีด ใช้งานน้อยมากๆเลยใบมีดเหมือนกับใบมีดเขาเพิ่งติดมาใหม่อ่ะ มุมยังคมๆอยู่เลยครับมุม สวยๆฮะสวยๆยางหลังข้างนี้โอ้ตอนนี้ยางใหม่ ข้างนี้เป็นยางเก่านอกติดตัวมาเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคัน เป็นเครื่องยนต์28แรงเพลาเดียวไถได้ฮะตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วแหละ ไถได้เลยตัวนี้เครื่องยนต์3สูบ เครื่องยนต์เป็น3สูบนะฮะ ยางหน้าสภาพดี ยางหน้าเบอร์400ขอบ15ยางหลังเป็นยางเก่าญี่ปุ่นติดตัวมาจากญี่ปุ่นเลยฮะยางเป็น 11.2 ขอบ28นะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยไถได้เลย ตัวนี้เป็นรถบ้านสวยๆมีหลังคาให้พร้อมหายร้อนเลยฮะตัวนี้ โอเคตัวนี้เนื้อตัวสวยๆนะเนื้อตัว ไม่หยดไม่เยิ้มแห้งๆเลย PTO นี่ไม่เคยใช้งานได้เลยนะ โอเคพาดูรอบๆคันเลย ยางนี่เป็นยางโอตานิ F33 ฮะยางใหม่ 12.4 28อ๋อเป็นยาง11อ๋อยางเบอร์เดียวกับตัวข้างฝั่งนู้นแหละก็ มีหลังคาให้พร้อมดามมาแล้วดามหน้าคำหน้ามาแล้ว ท่อปลายที่สวยท่อสแตนเลส ก็เนื้อตัวฮะพานดูเนื้อตัว แห้งๆเลยนะไม่เยิ้ม แห้งๆไล่มาเลยตัวนี้เป็นเกียร์ หลัก slow PT เป็น PTO ฮะ เกียร์ PTO แล้วก็เป็นคันดับเนี่ยตัวเนี้ย เป็นยก ใบมีดยกวาง ดูเนื้อตัวครับเนื้อตัวแห้งๆนะ ไม่เยิ้ม รถเขาซื้อญี่ปุ่นมาใช้งานมือเดียว นะฮะซื้อมาจากนี่แหละ เนี่ยซื้อเก่าญี่ปุ่นมาจากร้านนี้เลย ก็รถพร้อมใช้งานนะคันนี้ สวยๆเลย เดี๋ยวให้ลองสตาร์ทให้ชม สตาร์ทให้ชมหน่อย เป็นพลทหารเล็กเช่นเคยฮะวันนี้ลามา10 วัน สบายเลยลามาเนี่ย เขาหัวก่อน คันนี้สตาร์ทง่ายมาก ของหัวหน่อยตอนเช้า ยกไปดันขึ้นให้ดูหน่อย วาง ยก ดันไปดันไว เบิ้ลให้ฟังหน่อย เสียงท่อเล้าๆกันไปเลย น้ำมันน้ำสักหน่อย มีเปล่าไม่รู้ เบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อย น้ำวนปกติ พาไปชมหางกัน ยกหางหน่อย วาง ยก วาง PTO หน่อยนั่นแหละ PTO ไอ้ลองปล่อยคัด เร่ง พอสับ PTO มีตัวล็อก PTO ด้วยเนี่ย อ๋อจะมีตัวล็อก PTO ฮะไม่เข้า เลิกเร่ง พอ เร่ง นี่เกียร์ว่าง โอเคได้เดี๋ยวลองขับกันดู ลองดูเดี๋ยวลองให้ลองขับดูลองขับดู ไปเลยมอไซค์ครับ โอเคครับคันนี้ครับฟังจากเสียง เฟืองท้าย เกียร์เฟืองท้ายนิ่มๆไม่มีหอนฮะ พร้อมใช้งานเลยครับเกียร์คันนี้ เราจะไปเสียงลูกปืนล้อหน้าอันนี้ ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ลูกปืนหลักร้อย เดี๋ยว แรงเอาเรื่องเลย วางไว้มีกัน วางไปดันวางไปดัน พาชม เบิ้ลหน่อย ไม่มีไออันนี้เครื่องดีไม่มีไอระบาย อะไรลองดับเครื่องฟังนะดับเครื่องหน่อยดับเครื่องหน่อย ดึงดับอ่ะสตาร์ทใหม่ รถสตาร์ทง่ายไม่ต้องเผาหัวเลย ถ้าสตาร์ทไปแล้วครั้งนึงอ่ะ เบิ้ลหน่อยแล้วปิด โอเคครับคันนี้ ก็ คันนี้เป็นKUBOTA L280 เครื่องยนต์3สูบ ขอขายในราคา 79,000 ตัวเปล่าพร้อมดันหน้า ของใหม่ๆเลย ท่านใดสนใจดูของดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเบอร์โทรศัพท์ 082-238-8443 ครับดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยใกล้ไกลไปหมดนะเบอร์โทรศัพท์ 082-238-8443 หรือทักไลน์มาฮะเบอร์นี้เลย ก็ 082-238-8443 ครับ ย้ำ 082-238-8443 ฮะเห็นหลายคนบอกว่าผมพูดเร็วไปหน่อย โอเคครับผม ก็ 79,000 ครับ 79,000 ตัวเปล่าพร้อมดันหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ